ขออนุญาตรายงานสรุปผลการฝึกซ้อมแผนในวันนี้ จังหวัดสงขลาได้ร่วมกับเทศบาลเมืองคอหงดำเนินการฝึกซ้อมแผนอัคคีภัย และอพยพหนีภัยสรุปได้ว่าเกิดขึ้นน้อยมาก ซึ่งในส่วนนี้จังหวัดสงขลาจะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขในการ ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้กรุณามอบในการฝึกซ้อมแผนต่อไป กระผมขอสรุปผลของการฝึกซ้อมแผนในวันนี้เครื่องไม้เครื่องมืออื่นๆเข้าดำเนินการฝึกซ้อมตามสถานการณ์ที่ได้ตั้งสมมติฐานกัน
ผลิต ท่าน ผู้อำนวยการ ศูนย์ป้องกันภัยเขต 12 ท่านผู้อำนวยการ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลา ท่านผู้แทนจากเทศบาล ต่างๆ ท่านผู้แทนจากหน่วยงาน ท่านแขกผู้มีเกียรติตลอดจนเจ้าหน้าที่ ผู้ฝึกซ้อม แผนการ
ฝีมือการของพนักงาน ก็ได้มีการซ้อมฝึกฝน เพื่อ
กู้ชีพกู้ภัยดับเพลิงต่างๆ ได้เข้ามาร่วมการฝึกซ้อมก็ต้องขอชื่นชมนะครับ เจ้าหน้าที่ทั้งแผนก็คือการซ้อมกับการเกิดสถานการณ์จริงนั้นจะแตกต่างกัน
มีความสำคัญและมีความจำเป็นนะครับ ทั้ง
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้หัวหน้าชุดปฏิ อัดได้เลยให้เต็มเลย
ปิดงานการฝึกซ้อมแผนครับผม